ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ นี่ประหยัดนะ ประหยัดมากๆเลยนะทุกคนค่ะ แล้วราคารถคือ ห้าแสน กว่าเอง แล้ววันนี้นะ แต่งให้เต็มใช้เงินดาวน์แค่ หมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ กับเจ้ามิราจคันนี้เลยค่ะ มาเดี๋ยวพี่พาดูคลิปยาวๆเลยนะ ปกติไม่ค่อยทำคลิปยาว เดี๋ยววันนี้พาไปดูแบบจุๆเลยนะ นี่เริ่มจากกระจังหน้าเลยนะคะ ดำแดงแบบนี้ อันนี้คือตัวท็อปนะ คือมาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ ถัดมาค่ะ ตัวท็อปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ค่ะ ลูกค้าขา นี่ ไฟโปรเจคเตอร์ข้อดีของเขานี่คือเขาจะสว่างชัดเจนนะทุกคน แล้วก็เรื่องความสีความแม่นยำของเขานี่คือที่หนึ่งเลยนะคะ ถัดมาค่ะพี่ใส่ตัวสเกิร์ตหน้าเข้าไปให้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้ารถเดิมๆอาจจะไม่ถูกใจ เพราะวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเลือกใส่สเกิร์ตหน้าเข้าไปให้นะคะ มา มาต่อกันที่ด้านข้างสักนิดนึงค่ะ ล้อนะคะ ขออนุญาตไม่เปลี่ยนแล้วกันเนอะ เพราะว่าล้อเดิมๆเขามาสวยและก็โดนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นล้อ two-tone แบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ นี่ มา ถัดมาด้านข้างค่ะ เป็นสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างเห็นไหม เขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำแล้วก็ขีดเส้นสีแดงแบบนี้นะ เพิ่มไฮไลท์แบบดูสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆสักนิดนึงนะ ใครที่ชอบแนวนี้นะ มาจัดได้เลยนะ ห้าประตูแฮชแบ็กสวยๆ ด้านข้างค่ะ เราก็ติดกันทรงกันสาดมาให้เรียบร้อยเนาะ นี่ เพราะว่าเราค่อนข้างเก็บงานสักนิดนึงเนาะทุกคนค่ะ เพราะว่าอยากให้แบบดูแบบเก็บทุกจุดเลยนะคะ ภายในค่ะ มีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นเบาะหนังด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ ฉันไม่ได้แถมให้เธอเพิ่มเติมนะจ๊ะ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานก็คือให้มาเหลือเฟืออยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วคันนี้ที่ฉันอยากจะแนะนำเพราะว่านางประหยัดน้ำมันเนี่ยแหละเธอ เนี่ยมือปงมือเปิดฉันก็ครอบมาให้หมดละนะทุกคน อ่ะมาดูด้านท้ายบ้าง ด้านท้ายนะคะเราก็ติดสเกิร์ตตัวท้ายมาให้แบบนี้เลยเห็นไหม แถมมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยอะแกดูดิ สวยไหมอันนี้คือสวยมากเลยนะ ต้องบอกเลย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะ ประหยัดมากๆเลย ใครที่ไม่สะดวกใช้รถไฟฟ้านะ เพื่อที่จะแบบไม่ต้องอะไรอะจ่ายค่าเดินทางสูงๆนะคะ ก็ใช้คันนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่ารถไฟฟ้าทุกวันนี้อาจจะยังไม่สะดวก อาจจะอยู่เป็นอพาร์ตมงอพาร์ตเมนต์ยังไม่สะดวก ยังไม่มีที่ชาร์จไฟนะคะ ดูคันนี้เลย ประหยัดจริงๆนะคะ ย้ำกันอีกทีนึงนะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เท่านั้นใช่ไหมน้องมิว ยืนทำอะไรน่ะ เกะกะมากเลย
ร้อน
ยืนทำอะไรไหนบอกเลย
ร้อน
อ้าวฝากโปรโมชั่นไปสักนิดนึง
โปรโมชั่นนะคะ ก็มีทั้งฟรีดาวน์และก็
หมื่นห้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยลูกค้าเลือกได้นะคะ
ไอ้ไม้บอกให้ขายหมื่นห้าพันห้าร้อย
อ๋อใช่เหรอ <laughs> โอเคห
ได้
นึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนะคะ ได้จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
วันนี้ไปละ
วันนี้ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พูดตามไหมนะ
<laughs>